สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวรีวิวห้องน้ำโซน VIP Bornpink in Bangkok หรูหราหมาเห่าเลยทีเดียว เรียกได้ว่าจากกระแสคอนเสิร์ต BORNPINK in Bangkok ของวง BlackPink ที่จัดขึ้นในวันแรกในวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา ก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นล่าสุด TikTok คุณไซไซโพสต์คลิปเกี่ยวกับห้องน้ำโซน VIP Bornpink in Bangkok โดยระบุข้อความไว้ว่าเลิศอยู่นะ #BornPinkInBangkok จากคลิปเราจะเห็นว่าโซนห้องน้ำของบัตร VIP นั้น เป็นห้องน้ำแบบรถเช่าโดยภายในห้องน้ำจะมีเครื่องปรับอากาศอย่างดีสะดวกสบาย ซึ่งมีความแตกต่างมากกับบัตรธรรมดาทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิเช่น ห้องน้ำต้องแบ่งตามราคาบัตรด้วยหรอคะ อีกท่านบอกว่าอันนี้เข้ามาในโซน VIP ค่ะ ห้องน้ำมีทั้งแบบแคปซูลกับแบบรถเช่าค่ะ อีกท่านบอกว่าหนูเพิ่งเข้าห้อง VIP เมื่อกี้ค่ะ หนูปวดฉี่แต่ฉี่ไม่ออกเลยเป็นต้น ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ